สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Young@HeartShow นะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพกันด้วยค่ะ วันนี้มีเมนูสเต็กนะคะ แต่ว่าเป็นสเต็กเต้าหู้นั่นเองค่ะ อยากรู้ว่าเป็นยังไง เราไปถามคนนี้เลยดีกว่า คุณชมพู่เจ้าของร้านบ้านไร่กลางกรุงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณชมพู่ค่ะ สเต็กเต้าหู้
ค่ะ
ยังไม่เคยกินเลยแต่เอางี้ดีกว่าวิธีการทำยากไหมคะ
ค่ะค่ะ ไม่ยากเลยค่ะง่ายๆเช่นเดิมค่ะ
อืม
เพราะว่าของเราเน้นทำง่าย ทำเอง ทำที่บ้านก็ได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ มีเต้าหู้นะคะ เป็นเต้าหู้ขาวค่ะ
ค่ะ
น้ำมันพืชค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำซอสด้วยค่ะ น้ำซอสทานคู่กับสเต็กนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเห็ดหิมะขาวค่ะ แล้วก็เป็นพวกผักรวมค่ะ
ค่ะ
มีบรอกโคลี มีดอกกะหล่ำปี แล้วก็แครอทค่ะ
แครอท
แล้วก็ต้นอ่อนทานตะวันค่ะ
ค่ะ โอเค
ใช้โรยหน้า
เพราะฉะนั้นส่วนผสมก็ไม่ได้เยอะด้วยเนาะ
ค่ะ
เตรียมง่ายนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วิธีการเลือกเต้าหู้เอางี้ดีกว่า เวลาเราไปซื้อเต้าหู้มันจะมีหลายประเภทมาก
ใช่ค่ะ
ถ้าเราจะมาทำเป็นสเต็กเราต้องเลือกเป็นเต้าหู้อะไรคะ
ของเราเลือกเป็นเต้าหู้แข็งค่ะซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
เต้าหู้แข็ง โอเค
ค่ะ
จากนั้นมาวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ เริ่มแรกก็ใช้น้ำมันพืชก็ไม่ต้องเยอะนะคะ แค่แบบให้มันรู้ว่าแบบไม่ติดกระทะก็พอค่ะ
โอเคหรือว่าใครมีสเปรย์น้ำมันใช้สเปรย์ก็ได้เนาะโอเค
ได้ค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ ใส่เต้าหู้เข้าไป นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักนะคะ ระหว่างเราย่างเราก็ย่างไปด้วยค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้มัน
ต้องไปต้มก่อนไหมคะ
สุกง่ายแล้วก็ไวก็รวดเร็วก็ต้มก่อน ลวกก่อนค่ะ
แต่ว่าถ้าใครมีเวลาอยู่ที่บ้านก็คืออยากจะลงกระทะทีเดียวเลยก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ง่ายๆค่ะ
ถ้าไม่มีเป็นเห็ดตัวนี้จะใช้เห็ดตัวอื่นแทนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เป็นเห็ดตามที่เราชอบก็ได้ค่ะ แต่ของพี่ก็คือส่วนมากลูกค้าที่ไปทานที่ร้านก็เน้นลดน้ำหนักบ้าง
ค่ะ
ดูแลสุขภาพก็เลยต้องใช้เห็ดหิมะขาวค่ะ เป็นเห็ดออรินจิก็ได้นะคะ
เห็ดออรินจิก็ได้ หรือว่าเห็ดฟางเห็ดหอมแล้วแต่คนชอบเลย
ใช่ค่ะ
โอเค
เพราะเห็ดมีประโยชน์อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ให้โปรตีนค่ะ นี่ค่ะก็กลับนะคะ
วิธีการทำก็เหมือนสเต็กทั่วไป ก็คือค่อยๆกลับทีละด้านไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วตัวเต้าหู้เนี่ยคือสุกอยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือบางคนก็เอาไปเวฟนิดนึงหรือว่าลวกน้ำร้อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าส่วนมากก็คือสุกมาแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็เหมือนจะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ง่ายจริงๆเนาะ
ค่ะ
ทีนี้อ่ะเตรียมจานให้ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากเอาเต้าหู้จัดใส่จานก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ แบบง่ายๆค่ะ
แค่พอให้มีกลิ่นการผ่านย่างกระทะมาบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีผักทานด้วยเพลิดเพลินค่ะ
ค่ะ
เป็นเมนูมังสวิรัติค่ะ
เพิ่มสารอาหารนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีตัว ดอกกระหล่ำ
ผัก ใช่ค่ะ
แล้วก็บรอกโคลีจริงๆอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบอาจจะใช้เป็นถั่วแขกหรืออะไรอย่างอื่นก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียบร้อยทีนี้
เรียบร้อยค่ะนี่ค่ะโรยใช่ค่ะอันนี้ถ้าไม่อยากทานสดๆก็
เป็นต้นอ่อนทานตะวัน
ลวกได้ค่ะ หรือเอาไปผัดกับน้ำมันมะกอกแล้วก็เสิร์ฟคู่กันก็ได้ค่ะ
ทีนี้มาอยู่ที่ซอสกันบ้างแล้ววิธีการทำซอสทำยังไงคะ
ใช่ค่ะ นี้ส่วนผสมง่ายๆค่ะมีโชยุนะคะ
ค่ะ
ซอยซอสของญี่ปุ่นแล้วก็มีน้ำส้มข้าวค่ะแล้วก็มีมิรินค่ะเติมน้ำตาลนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือกินคู่กันจะราดหรือว่าจะจิ้มก็ได้
ใช่ค่ะ จะราดหรือว่าจะจิ้มก็ได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูนี้นะคะสเต็กเต้าหู้ของเรานั่นเองต้องบอกเลยว่าน่ากินมากนะคะเหมาะสำหรับการเป็นมื้อเย็นที่ไม่หนักท้องจนเกินไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณคุณชมพู่มากนะคะ
ค่ะร้านนี้ค่ะ
แล้วก็สำหรับใครที่ตามไม่ทันสูตรมีอะไรส่วนผสมยังไงบ้างนะคะสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ www.misterban.com ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วกับ Young@HeartShow ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ